สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม follow ไอ จี บัญชีคนไทยแท้ค่ะ การเพิ่ม follow ไอ จี ในปัจจุบันนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะ วิธีทำทำง่ายไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ดังนั้นเนี่ย account เพื่อนๆนะคะ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละค่ะหากใครอยากรู้นะคะว่าขั้นตอนการทำเพิ่ม ฟอล ไอ จี ทำยังไงไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนเลยที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ Follow ไอ จี นะคะจะมี สอง แบบก็คือ หนึ่ง เป็นแบบบัญชีคนต่างชาติกับ สอง บัญชีคนไทยแท้นะคะ ในส่วนของตรงนี้อุ้มจะเลือกเป็นบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ราคาก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้อุ้มจะเลือกคนไทยแท้นะคะ สองร้อย ฟอลค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ ก็เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ค่ะ เราก็นำรูปภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยโดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลขเนาะ หลังจากโอนเงินนะคะ เราส่งสลิปให้แอดมิน แอดมินเนี่ยจะเริ่มทำงานให้เราทันทีเลยโดยไม่ต้องรอคิวค่ะ หลังจากนี้นะคะ แอดมินก็จะขอชื่อ username นะคะ หรือว่าชื่อ ไอ จี ของเรานั่นเอง เริ่มจากนะคะเข้า ไอ จี ของเราเลยค่ะ ไปที่หน้าแรกนะคะ จากนั้นนะคะกดคำว่า edit profile ค่ะ หรือว่ากดตามลูกศรได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นชื่อคำว่า username นะคะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมินได้เลยค่ะ ก่อนทำการปั๊มฟอลนะคะ แอดมินเนี่ยก็จะ confirm ยอดเดิมของเราก่อนนะคะ ซึ่งจะถือเป็นยอดเริ่มเนาะ ของอุ้มนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสิบสี่ follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอด follow ขึ้นกันเลยค่ะ เวลารอยอด follow ขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอเรื่อยๆเนาะ แบบเข้าแอปออกแอปอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการ refresh ตัวเลขค่ะ เวลามีคนมากดติดตามก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นคนไทยล้วนค่ะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าใครบ้างที่มากดติดตามเรา แล้วตอนนี้นะคะ ยอดฟอลก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ห้าพันแปดร้อยสิบห้า follow ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตารอยอดไม่นานด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow ไอ จี บัญชีคนไทยแท้ค่ะ จะเห็นได้ว่าเรารอยอดไม่นานเลยนะคะ ทำไปแป๊บเดียวยอดขึ้นแล้วค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ หากใครสนใจอยากมียอด follow เยอะๆ แบบในคลิป ก็สามารถทักมาหาแอดมินเขาได้เลย ที่ ไลน์ แอสไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้น ไลน์ แอดนะคะ ไว้ให้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆไป add ตามกันได้เลยนะ ร้านเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขามีแอดมินนะคะ คอย standby คอยแนะนำช่วยเหลือเพื่อนๆอยู่ค่ะ เอาละค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีการเพิ่มฟอลปั๊มฟอล ไอ จี นะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ